สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ จากทางสำนักข่าว Daily News ได้เผยแพร่ข่าวที่น่าสนใจดังนี้ครับ อวดภาพ เอ็ม แปดสิบเอ็ด บางใหญ่ กาญจนบุรี ลุยสร้างอีกแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เริ่มงานระบบ แปด ด้าน มีครบ เอ็ม โฟร์ M-Pass เงินสด เข้มความปลอดภัย ปลายปีหน้าเสร็จ เปิดบริการปี หกเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานก่อสร้างทางที่ หนึ่ง กรมทางหลวง หรือทล.รายงานความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง หรือมอเตอร์เวย์ สายบางใหญ่กาญจนบุรี หรือ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ระยะทาง เก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตร วงเงินลงทุน ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เป็นค่าก่อสร้าง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท และค่าเวนคืนที่ดิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ได้ผลงานแล้ว แปดสิบสองจุดแปดเจ็ดแปด เปอร์เซ็นต์ จากแผนงาน แปดสิบเจ็ดจุดห้าห้าสี่ เปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผนงาน สี่จุดหกเจ็ดหก เปอร์เซ็นต์ โครงการมี ยี่สิบห้า ตอน วงเล็บสัญญา ก่อสร้างเสร็จแล้ว แปด ตอน ระยะทางรวม สี่สิบจุดสามหนึ่ง กิโลเมตร ประกอบด้วย ตอน หก ช่วง กิโลเมตรที่ สิบเจ็ด บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด สองสอง บวก ห้าร้อย ระยะทาง ห้าจุดห้า กิโลเมตร พื้นที่จังหวัดนครปฐม ตอนที่ ยี่สิบ กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเจ็ด บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด แปดสิบ บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง สาม กิโลเมตร พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรที่ แปดสิบ บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด แปดสิบเจ็ด บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง เจ็ด กิโลเมตร พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ตอนที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรที่ แปดสิบเจ็ด บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด เก้าสิบสอง บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี และตอนที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรที่ เก้าสิบสอง บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ขีด เก้าสิบหก บวก สี่หนึ่งศูนย์ ระยะทาง สี่จุดสี่หนึ่งศูนย์ กิโลเมตร พื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนอีก สิบเจ็ด ตอนนั้น ระยะทาง ห้าสิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตร อยู่ระหว่างการก่อสร้าง คาดว่างานก่อสร้างจะแล้วเสร็จทั้งหมด ปลายปี หกหก ทล.ได้ส่งมอบพื้นที่เพื่อดำเนินงานและบำรุงรักษา หรือ Operation and Maintenance หรือ โอ แอนด์ เอ็ม และได้ก่อสร้างระบบด่านเก็บเงินค่าผ่านทาง แปด แห่งแล้ว การติดตั้งระบบด่านมีความคืบหน้าตามแผนงาน โดยออกแบบติดตั้งระบบการจัดเก็บเงินค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบพิเศษแบบไม่มีที่กั้น หรือ Multi Lane Free Flow หรือ เอ็ม โฟร์ ควบคู่กับระบบเงินสดและแบบ M-Pass ด้วย เพื่อให้งานระบบนั้นเสร็จตามสัญญาและเปิดบริการตามแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ได้เน้นย้ำความปลอดภัยระหว่างการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยถนนพระรามสอง ซึ่งแนวการก่อสร้างเป็นเส้นทางใหม่ บางพื้นที่ผ่านจุดตัดทางร่วมทางแยกทางหลวง และทางหลวงชนบท ต้องเข้มงวดเป็นพิเศษไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้บริการ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เริ่มต้นที่จุดตัด เอ็ม เก้า ด้านตะวันตก กับถนนรัตนาธิเบศร์วงเล็บทางแยกต่างระดับบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ผ่านอำเภอนครชัยศรี อำเภอเมือง อำเภอท่ามะกา จังหวัดนครปฐม สิ้นสุดที่จุดบรรจบทลสามสองสี่ วงเล็บ ถนนกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ขนาด สี่ถึงหก ช่องการจราจร มีด่านเก็บค่าผ่านทาง แปด แห่ง ได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี อัตราค่าผ่านทางรถยนต์ สี่ ล้อ มีค่าแรกเข้า สิบ บาท และเพิ่มขึ้นตามระยะทาง หนึ่งจุดห้า บาทต่อกิโลเมตร สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รถ หก ล้อ ค่าแรกเข้า สิบหก บาท และเพิ่มขึ้น สองจุดสี่ บาทต่อกิโลเมตร สูงสุด สองร้อยสี่สิบ บาท รถยนต์มากกว่า หก ล้อ ค่าแรกเข้า ยี่สิบสาม บาท และเพิ่มขึ้น สามจุดสี่ห้า บาทต่อกิโลเมตร สูงสุด สามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อแล้วเสร็จแล้วจะเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างกรุงเทพและปริมณฑลกับภาคตะวันตก จากอำเภอบางใหญ่ นนทบุรี ไปจังหวัดกาญจนบุรีใช้เวลาเพียง ห้าสิบ นาที จากปัจจุบันใช้ทางปกตินั้นใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความก้าวหน้าของการคมนาคมในประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ My Sport อี วี Concept สปอร์ตไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโดยฝีมือคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับยุคปัจจุบันนั้นค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่า อุตสาหกรรมยานยนต์จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเร็วขึ้น บริษัทชั้นนำทั่วโลกต่างทยอยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง ทั้งที่เป็นรถ โปรดักชั่น สำหรับจำหน่ายจริง และรถยนต์รุ่นต้นแบบที่จะผลิตในเร็วๆนี้ โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีอัตราการเติบโตด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอย่างมาก และเป็นอีกหนึ่งชาติที่มีแนวโน้มเข้ามาตีตลาดในประเทศไทยมากที่สุด แล้วประเทศไทยล่ะ มีรถยนต์ไฟฟ้ากับเขาบ้างหรือเปล่า หากจะบอกว่ามีก็ไม่เชิง หรือบอกว่าไม่มีก็จะไม่ซะทีเดียว เพราะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่งานมอเตอร์โชว์บริษัท My Mobility Research จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ อี เอ ได้นำรถยนต์ไฟฟ้าล้วนมาโชว์ในงาน โดยประกอบไปด้วยรถยนต์ทั้งหมด สาม รุ่นได้แก่ City อี วี Concept เอ็ม พี วี อี วี Concept และ Sport อี วี Concept โดยรถยนต์ไฟฟ้าทั้งสามรุ่นนั้นถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือคนไทย โดยใช้ชิ้นส่วนประกอบภายในประเทศทั้งหมด ยกเว้นมอเตอร์ไฟฟ้าที่นำเข้าจากประเทศไต้หวัน โดยความน่าสนใจนั้นอยู่ที่ Sport อี วี Concept ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่มากับตัวถังสไตล์สปอร์ต สอง ประตู ซึ่งการออกแบบภายนอกนั้นมีเส้นสายที่เว้าโค้งเป็นส่วนใหญ่ มิติตัวถังของรถยาว สี่พันสามร้อย มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วงล่างของรถนั้นด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และ Multi-Link ด้านหลัง ติดตั้งล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว พร้อมยาง สองห้าห้าทับสามสิบ สรุปโดยรวมภายนอกนั้นต้องขอบอกตามตรงว่าแม้จะเป็นรถสไตล์สปอร์ต แต่งานประกอบนั้นยังดูไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นัก ซึ่งเราก็ขอเอาใจช่วยทีมพัฒนาของไทยสำหรับการพัฒนาต่อไป และในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้น ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์กำลังสูงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ วงเล็บ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถเร่งจากความเร็ว ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน แปด วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานทั้งหมดถูกปล่อยจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ที่สามารถพารถไปได้ไกลราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง สำหรับข้อมูลการรีชาร์จพลังงานนั้น จะใช้เวลา หกสิบ นาทีในการชาร์จไฟฟ้าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับไฟบ้าน เอ ซี ทั่วไป และใช้เวลา ยี่สิบ นาทีสำหรับการชาร์จ ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชาร์จกับสถานี Quick Charge แต่ก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ว่าต้องชาร์จกับสถานีชาร์จที่ให้กำลังไฟเท่าไหร่ และสำหรับ My Mobility นั้น ก็นับว่าเข้าสู่ปีที่สี่แล้ว นับตั้งแต่เปิดตัวรถยนต์รุ่นต้นแบบสู่สาธารณชน แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่ารถเวอร์ชั่นจริงจะถูกส่งมอบเมื่อไหร่ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารุ่น My เอส พี เอ วัน มีการจองโดยสหกรณ์เครดิตยูเนียนสุวรรณภูมิพัฒนามากกว่า สี่พัน คัน แต่ปัจจุบันนั้นก็ยังไม่มีข่าวความคืบหน้าอะไรมากนัก อย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยที่มีการพัฒนาและต่อยอดจนสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาได้เป็นที่สำเร็จ แม้จะยังคงเป็นรุ่นต้นแบบและเทคโนโลยีหลายๆอย่างจะยังไม่ได้สูงอย่างเทสลาหรือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าหากไม่หยุดนิ่งการพัฒนาจะเดินหน้าไปได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าฝีมือชาวไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์